ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะบีก็กำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่เมือง Amstetten ค่ะ ก็จะค่อนข้างไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไปกลับนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลค่ะ บีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูร้านอาหารไทยนะคะ พี่คนไทยนะคะ บีรู้จักเขาเนาะ เดี๋ยววันนี้บีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะไปอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าเออร้านอาหารไทยร้านนี้นะ แฟนของบีก็เคยไปนะคะ ช่วยเขาปรับปรุงนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดแล้ว บีเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วล่ะค่ะรอบนึง แต่ว่าตอนนั้นที่ไปนะคะ มันยังไม่เสร็จดีนะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว บีก็เลยนะคะจะพาเพื่อนๆไปทานอาหาร แล้วก็จะเก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วย การขับรถที่ยุโรปนะ มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ เพราะว่ารถมันไม่ติด แล้วก็เราก็สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ด้วย เพราะว่าเวลาที่บีจะเดินทางไป Amstetten อย่างเงี้ย เราก็กดเข้าไปใน Google เนาะ เขาก็จะบอกมาว่าประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ เราจะขับถึงจุดหมายนะคะ มันก็เลยสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาได้ และการใช้ทางด่วนของเรานะคะ มันก็จะไม่เหมือนที่เมืองไทย อย่างเมืองไทยเราก็จะเป็นการจ่ายเงินนะคะ เป็นครั้งๆ แต่ว่าที่นี่นะคะ มันก็จะมีการซื้อสติกเกอร์นะคะ เขาก็จะมีสามแบบนะ เป็นรายปี รายเดือนนะคะ หรือว่าบางคนที่เขาไม่ค่อยได้ขับผ่าน เขาก็ใช้เป็นรายวันค่ะ ไม่เก็ตนิก สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ อืม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารไทยโดนัทคอกค่ะ วันนี้นะคะบีกับแฟนก็ขับรถนะคะ พากันมาที่ Amstetten ค่ะ มาที่ร้านเพื่อนนะคะ มาอุดหนุนเพื่อนค่ะ ตาคอมเฮียปัว คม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  นี่คมเฮีย โทนี่คมคมคมเก็ตนิก <laughs> มาจากเพื่อนๆ <laughs> มาอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
โอ้
ขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะจัดไป
เอ้ย
ครัวครัวอย่างรกเลยแก รกเกิน มันรกเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหันหน้าก็ได้ แป๊บนึง
อันนี้แบบว่า exclusive มากนะเพื่อนๆ เพราะว่าบีอ่ะเข้ามาถ่ายข้างในหมดเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าบีรู้จักพี่นะคะ เจ้าของคนไทยเนาะที่เขาเป็นเจ้าของค่ะ ก็เลยขออนุญาตพี่เขานะคะ
ได้ได้จะลกหน่อยเนอะ
เข้ามาเข้ามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า <laughs> Imbiss นะคะ ร้านอาหารเล็กๆนะคะ
ไออิมบิสะ
เป็นยังไงสวัสดีค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างในนะคะ สามารถทานอาหารได้นะคะ ร้านพี่คนไทยที่บีมานี่นะคะ ที่บีรู้จักพี่เขาก็เพราะว่าแฟนของพี่เขานะคะ เป็นเพื่อนกันกับแฟนของบี เราสองคนก็เลยได้รู้จักกันค่ะ น้ำดื่มนะก็จะมีโออิชินะคะ มีหลายรสชาติเลย แล้วก็เบียร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำพวกเอ่อเป็นของเอเชียนะคะ ส่วนอาหารนะบีก็สั่งข้าวผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวของแฟนก็สั่งยำวุ้นเส้นค่ะ พวกน้ำดื่มนะคะก็ตกขวดหนึ่งอยู่ที่ประมาณสามยูโรห้าสิบค่ะ ส่วนเบียร์ก็จะราคาใกล้ๆกันนะคะ อาหารก็จะอยู่ที่ประมาณสิบยูโรถึงสิบสองยูโรค่ะ ถ้าเป็นซุปก็อยู่ที่แปดยูโร อาหารของพี่เขาสำหรับบีบีก็ถือว่าราคามันดีนะ เพราะว่ามันก็ไม่ถูกไม่แพง แล้วก็แกให้เยอะมากๆเลย ร้านอาหารของพี่เขานะคะ สามารถที่จะนั่งทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกได้นะคะ โซนข้างในนี่ก็จะแบบเย็นๆดีค่ะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นสวน แล้วก็อาหารนะคะสามารถที่จะสั่งกลับบ้านนะคะ หรือว่าโทรสั่งแล้วก็มารับนะคะ หรือว่าจะมาทานที่ร้านก็ได้
Mahlzeit, Schatz. Ja.
มาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆ อืม มีการเขี่ยกุ้งให้ แฟนของบีเขาก็เขี่ยกุ้งให้บีค่ะ เพราะเขาบอกว่าพี่เจ้าของร้านน่ะเขาให้กุ้งเยอะมากเลยนะคะ เขาจะขาดทุนหรือเปล่า <laughs> หลังจากที่พากันกินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แฟนของบีเขาก็ไปจ่ายตังค์ ในระหว่างที่แฟนบีจ่ายตังค์นะคะ ก็พอดีว่าแฟนของพี่เจ้าของร้านนะคะเขากลับมาพอดี ก็เลยได้เจอกันกับแฟนบีเนาะเขาก็เลยนะคะ ไปพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง หลังจากที่คุยกันกับแฟนบีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอตัวกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอะมาไกลนะคะ เราก็จะต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่บีพาเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมร้านอาหารที่ Amstetten และถ้าชอบวิดีโอของบีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะคะค่ะประจำที่เข้ามาชมวิดีโอของบีแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นกำลังใจนะคะในการทำวิดีโอของบีนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีพี่ๆนะคะ ช่วยดูแล้วก็คอมเมนต์สำหรับวันนี้บีไปก่อนค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen.